สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ สำหรับสูตรนี้ได้คิวแล้วฮะแซงคิวให้ก่อนนะ เพราะคนขอมาเยอะจริงๆสมาชิกขอมาเยอะจริงๆฮะ10บนตัวเดียว เน้นๆเพียวๆเน้นๆนะครับงวดที่ผ่านมานี้เจาะเลย8ตัวเดียวฮะ3883บนเจาะตัวเดียวฮะชุดสรุป3883บนโอ้โหออก388นะครับ ให้วิ่งบน3กับ8งวดที่ผ่านมานะเจาะตัวเดียวเลยชุดเดียว3883บน นะครับก็388นะครับ3กับ8ก็มาที่100กับ10บน 8นี่มา10กับหน่วยด้วยนะครับ10บนใครคว้ามาตัวเดียวเน้นๆมาเทียบชนกันกับอีกสูตรหนึ่งครับนี่ฮะ งวดที่ผ่านมาได้7กับ8นะสูตรนี้10บน ชนกันที่เลข8นะงวดที่ผ่านมาผมเทียบชนให้2สูตรแบบนี้นะครับมันชนกันที่เลข8งวดนี้จะชนกันที่ตัวไหนเดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำแล้วก็มาตัดสินกันด้วยสูตรสุดท้ายฮะ นะวิ่งบนแบบ2ตัวมา1ตัวสูตรนี้จะเป็นสูตร10บนเก่านี่ฮะ10บนเก่าสูตรนี้เดินยาวจริงๆเลยแต่ก่อนมันเป็นสูตร3ตัวบน สูตร3ตัว นะครับมา2ตัวผมก็ปรับให้เป็นเลข2ตัววิ่งบนนะครับนี่ฮะ เป็นสูตร2ตัววิ่งบนงวดที่ผ่านมาได้9กับ3 3ก็มาที่หลักร้อยสูตรนี้กระดาษหมดผมเขียนกระดาษแผ่นใหม่ให้แบบนี้นะครับเข้าใจตรงกันตามนี้เด้อสมาชิกเด้ออ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปช่วงนี้ นะครับสูตรเก่ายังเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวทยอยลงให้ วันละ2คลิป3คลิปวันละ2สูตร3สูตรอย่างเช่นวันนี้ นะครับผมลงคลิปเดียวก็ลง3สูตรเลยนะเป็นสูตรเก่าทั้ง3สูตรนะครับ แต่สูตรเก่ายังเหลือเยอะฮะทั้งล่างทั้งบนนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคลิปนะครับ อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ วิเคราะห์พิจารณาเอาเองนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อน นะครับวิ่งบนใช้จริงเดินยาวๆเลยสูตรเก่ามาจากสูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้9กับ3คนออก3 8 8อันนี้ก็คือสูตรเก่ากระดาษแผ่นเก่านะครับ หมดหน้ากระดาษมาที่เลข3ฮะ นะครับมาที่เลข3หลักร้อย สูตรนี้วิ่งบนนะครับมาได้ทุกหลักนะครับแต่มันเป็นสูตรเก่าของ10บนนะครับ 2ตัวมา1ตัวนะครับ อันนี้กระดาษแผ่นเก่านะครับมาดูกระดาษแผ่นใหม่เขียนเตรียมไว้แล้วนี่ฮะ ย้อนดูสักนิดฮะสมาชิกนะย้อนดูสักนิด วันแรกสุดได้9กับ3พอดอก3 7 7ก็มาที่เลข3ก็มาที่หลักร้อย นะครับ สูตรที่2ได้งวดที่2ได้9กับ3พอดอก8 9 4 9ก็มาที่ หลัก10ถูกงวดที่2งวดที่3 9กับ3 3ก็มาที่ หลักหน่วย งวดนี้แหละฮะงวดที่ออก5 6 3นี่ผมลงจริงก็คือวันที่เขียนกำกับนี่ก็คือวันที่ นี่ฮะ งวดนี้ นี่ งวดต่อมา7กับ1พอดอก6 8 7ครับ7ก็มาที่ หลักหน่วย ก็มาที่หลักหน่วยถูกครับ งวดต่อมาสูตรได้8กับ2พอดอก2 2 7 2ฮะ งวดนี้เด้อที่ลงจริงให้นี่ เราลงมานี่ มาที่10กับ100ถูกฮะ งวดที่ผ่านมาสูตรได้9กับ3อันนี้ก็คือลงจริง นี่ลงจริงนะครับ9กับ3พอดอก3 8 8นะคนที่ผ่านมา3ฮะมาที่หลักร้อย คนที่ผ่านมา ลงจริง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  ลงจริง4งวดสูตรนี้นะครับลงจริง4งวด แต่สูตรเดินยาวเลยนะเดินยาวมากๆเลยนะครับ10 20งวดได้เปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปย้อนดูเดี๋ยวผมจะแจกสูตรลองไปย้อนดู นะครับอันเนี้ยกระดาษแผ่นเก่านี่ยาวเลยนะครับ10 กว่างวดแล้วเนี่ย ครับอ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำตามนี้เลย ครับลองไปย้อนดูว่าเข้ากี่งวดจริงครับ <coughs> ผมบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับสมาชิกนะ อ่ะ1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก1ได้3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก6ก็ได้6 6บวก4คงที่นะครับลงท้ายเลข0นะตำแหน่งแรก0บวกเข้าไป4ได้เลข4อ่ะได้0กับ4ฮะ วิ่งบนต้องมาแน่ๆตัวหนึ่งผมเน้นไปที่เลข0นะครับสูตรนี้ นะสูตรนี้ผมเน้นไปที่เลข0ใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับผมเน้นไปที่เลข0 0กับ4อ่ะ <coughs> งวดประจำวันที่ลงจริงให้งวดที่5งวดประจำวันที่16/5/68รอลุ้นกันนะครับ ผมเน้นไปที่เลข0นะครับสูตรนี้ นะครับ ลอง4นะครับ อ่ะทีนี้ไปต่อกันกับสูตรหลัก10บน2ตัวมา1ตัวสูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้7กับ8พออก388นะครับ 8ฮะ มาที่หลัก10หลัก10นะครับ ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้ก็ เข้าจริง ครับที่8นะครับ10บนงวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะ อันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำนะครับผมจะไม่บอกตัวเลขผมจะไม่บอกตำแหน่งเพราะตำแหน่งก็ดูตามนี้เลยฮะตามผมติ๊กไว้เลย นะครับ <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาบวกกันดูฮะ1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก3ลงท้ายเลข7 7บวก2 7บวก2ลงท้ายเลข9 9บวก6ลงท้ายเลข5นะครับ5บวก6นะครับลงท้ายเลข1 1บวก7คงที่นะครับลงท้ายเลข8 8บวกเพิ่มไป1แต้มได้เลข9สูตรนี้ได้8กับ9นะครับสูตรนี้ได้8กับ9ใครชอบ8กับ9จัดไปฮะแต่ผมว่า8กับ9มาฮะงวดนี้ต้องมีมาตัวหนึ่ง นะครับแต่ ผมว่ามันจะมาหลักหน่วยมากกว่า นะครับสำหรับ2 0ไม่หลักหน่วยก็หลักร้อยฮะ2ตัวนี้นะครับเพราะมันไปชนกับหลัก10นี้มันดับนะครับ8กับ9ผม8กับ9เนี่ยมันดับนะครับแต่มันไปอยู่หลักอื่นนะฮะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันช่วงใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แล้วก็ผมจะสรุปให้เหมือนทุกๆงวดนะครับสูตรนี้ได้8กับ9ใครชอบ ที่หลัก10ก็วางไว้ที่หลัก10ก็ได้นะครับ แต่สูตรผมมันดับหลัก10มันจะไปเด่นที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะ8กับ9นี่งวดประจำ วันที่ 16/5/68 ลงให้เป็นงวดที่2สำหรับสูตรนี้ นะครับ เอามาดูสูตรสุดท้ายฮะ10บนตัวเดียว10บนตัวเดียวเน้นๆครับ10บนตัวเดียวเน้นๆครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข8ตัวเดียวนะครับผลออก 3 8 8นะครับ ก็8มาจริงๆฮะ นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ผมเน้น3883นี่แหละฮะมันก็มาที่เลข8ที่หลัก10นะครับแถมหลักหน่วยด้วยนะครับ ถูกฮะ ขอมาเยอะนะสูตรนี้ ก็จัดให้แล้วเด้อสมาชิกเด้อ <coughs> ตามนี้เลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะนี่ฮะวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้ฮะ เดี๋ยวผมจะบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ8บวก8ลงท้ายเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4นะครับ4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก6ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก6ลงท้ายเลข1 1บวก6ลงท้ายเลข7 7บวก4คงที่ นะ7บวก4คงที่ลงท้ายด้วยเลข1ครับ ใครชอบเลข1นะครับจัดไปเลยนะครับงวดนี้สูตรไม่ชนกันสักสูตรนะครับเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้นะครับ วิเคราะห์แต่สูตรผมทำสูตรที่ผมมีในมือที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้10บนนะครับได้เลข1นะครับ <coughs> งวดประจำวันที่นะครับ16นะทับ5ทับ68รอลุ้นกันนะเลข1นี้นะครับไม่ติดดับสักหลักนะครับแต่อันนี้8กับ9ติดดับหลัก10เฉพาะหลัก10 0กับ4นะครับ4นี้ นะครับ0กับ4นี้ไม่ติดดับเหมือนกันมาแล้ว ผมชอบอย่างนี้ฮะ มันไปติด เลข0กับเลข1เนี่ยไปติดหลัก เด่นหลัก10บนผม นะเดี๋ยวผมจะลงหลัก10บนให้อีก นะครับเป็น10สูตร10บนคู่ขี้มันไปติดที่เลข0กับเลข1อยู่นะครับ เดี๋ยว ผมเน้นไปที่0กับ1นะฮะ10บนเอา0กับ1เนี้ยไปจับใส่8กับ9เนี่ยฮะ0กับ1เนี้ยไปจับใส่8กับ9นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ08 09 18 19อันนี้คือ นะครับถ้าเน้นจริงๆก็เน้นไปที่2สูตรนี้ฮะ เน้นเลข0กับเลข1รองเลข4นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับขอบคุณครับ